ต่อไปมาดูคำสรรพนามชนิดที่ 2 นะคะ คำสรรพนามชนิดที่ 2 ได้แก่ possessive pronoun หรือสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ possessive pronoun หรือสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของหมายถึงสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม เมื่อแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ตารางในหน้านี้จะแสดงให้เห็นการแบ่งกลุ่มของคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ เช่นเดียวกับการแบ่งกลุ่มคำสรรพนามชนิดที่ 1 ก็คือบุรุษสรรพนาม หรือ personal pronoun ที่เราเรียนมาแล้วนะคะคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของหรือ possessive pronoun แบ่งเป็น 3 ชนิดตามบุรุษก็คือ บุรุษที่ 1 บุรุษที่ 2 และบุรุษที่ 3 และยังแบ่งเป็น 2 ชนิดตามพจน์ก็คือ เอกพจน์ และพหูพจน์นะคะคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของบุรุษที่ 1 เป็นเอกพจน์ก็คือ mine หมายถึงของฉัน พหูพจน์คือ ours หมายถึงของเรา ส่วนคำสรรพนามบุรุษที่ 2 เอกพจน์คือ yours หมายถึงของคุณหรือของท่านนะคะ และพหูพจน์ก็ใช้รูปเดียวกันก็คือ yours หมายถึงของพวกคุณหรือของพวกท่านค่ะ และคำสรรพนามบุรุษที่ 3 เอกพจน์คือ his ของเขา hers ของหล่อน และ its ของมันนะคะ เมื่อเป็นพหูพจน์เราจะใช้คำว่า theirs หมายถึงของพวกเขา หรือของพวกมันนะคะ จะสังเกตเห็นว่ารูปคำที่เป็น possessive pronoun ส่วนใหญ่ จะสะกดคำโดยมี s ลงท้าย ยกเว้นกรณีของคำว่า mine จะสะกดเป็น mine ไม่ได้ลงท้ายด้วย s หรือ es นะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของกันนะคะ หน้าที่แรกของสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของก็คือทำหน้าที่เป็นประธานของกริยาในประโยค เช่น Your pants are big. Mine are small. กางเกงของเธอตัวใหญ่ ของฉันตัวเล็ก ในประโยคนี้คำว่า mine เป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของทำหน้าที่เป็นประธานของกริยาคือ verb to be are จริงๆ แล้วในประโยคนี้นะคะคำว่า mine ก็มีความหมายก็คือ my pants กางเกงของฉันนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างอีกประโยคนะคะ My friend is English. Hers is American. เพื่อนของฉันเป็นคนอังกฤษ ของหล่อนเป็นคนอเมริกัน คำว่า her ในประโยคนี้เป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของทำหน้าที่เป็นประธานของกริยาคือ verb to be is นะคะคำว่า hers ในประโยคนี้ก็มีความหมายเหมือนกับคำว่า her friend เพื่อนของฉัน ต่อไปมาดูหน้าที่ที่ 2 ของ possessive pronoun ในหน้าถัดไปเลยนะคะ หน้าที่ที่ 2 ของสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของก็คือ ใช้ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของ verb to be นะคะ เช่น This bag is mine. That one is yours. กระเป๋าใบนี้เป็นของฉัน ใบนั้นเป็นของคุณ ในตัวอย่างนี้นะคะคำว่า mine และ yours ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของ verb to be คือ is ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ This book is his. That one is hers. หนังสือเล่มนี้เป็นของเขา เล่มนั้นเป็นของหล่อน คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของในประโยคนี้ก็คือ his และ hers ซึ่งทั้งสองคำทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของ verb to be is นะคะ การวางตำแหน่งของ possessive pronoun มีข้อสังเกตที่สำคัญด้วยนะคะ ก็คือ ไม่ต้องมีคำนามตามหลัง เช่นคำว่า mine และ yours ในประโยคที่ 1 นะคะ หรือคำว่า his และ hers ในประโยคที่ 2 นั้น ก็ไม่ต้องมีคำนามตามหลังนะคะ และอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือ possessive pronoun ส่วนมากจะเรียงตามหลัง verb to be ค่ะ หน้าที่ที่ 3 ของคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ก็คือ ใช้เน้นการแสดงความเป็นเจ้าของ จะต้องวางตามหลังคำบุพบท ก็คือ of ตามโครงสร้างที่แสดงไว้นี้นะคะ ดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Mary is a friend of mine มีความหมายเหมือนกับประโยคที่ว่า Mary is one of my friends ทั้งสองประโยคนี้นะคะ มีความหมายเหมือนกันก็คือ Mary เป็นเพื่อนคนหนึ่งของฉัน จะเห็นได้ว่าในประโยคแรกมี possessive pronoun ก็คือ mine ที่ปรากฏในโครงสร้างคือตามหลังบุพบท of นะคะ ความแตกต่างระหว่าง possessive pronoun กับ possessive adjective ก็คือ possessive adjective จะต้องมีคำนามตามหลังนะคะ เหมือนโครงสร้างที่แสดงไว้นี้นะคะ ส่วน possessive pronoun นั้นไม่ต้องมีคำนามตามหลังค่ะ ตัวอย่างเช่น This is my computer. นี่คือคอมพิวเตอร์ของฉัน และ This computer is mine. คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นของฉัน จะเห็นได้ว่าในประโยคแรกคำว่า my เป็น possessive adjective คือต้องมีคำนาม computer ตามหลังนะคะ ส่วนประโยคที่สองนั้นคำว่า mine ซึ่งเป็น possessive pronoun ต้องไม่มีคำนามตามหลังค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ That is their house. นั่นคือบ้านของพวกเขา และ That house is theirs. บ้านหลังนั้นเป็นของพวกเขา ในประโยคแรกคำว่า their เป็น possessive adjective จึงมีคำนามตามหลังคือ house ส่วนประโยคที่สองนั้นมีคำว่า theirs เป็น possessive pronoun เวลาใช้ไม่ต้องมีคำนามตามหลังนะคะ เราจะดูรายละเอียดเกี่ยวกับ possessive adjective ในหัวข้อเรื่อง adjective นะคะ